เอาเลยครับกลับสวัสดีเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามาก ทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำวันไหนเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไปด้วย ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับ เรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับ ความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้จากคุณเมลอน FC เพลกาว2853นะบอกว่าเอาดวงอาทิตย์สีฟ้าทั้งหมดมาชนกันแฮชแท็กมันบ้ามาก ดวงอาทิตย์ของเราก็จะมีอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ดาวฤกษ์ในจักรวาลเนี่ยแล้วก็จะมีดาวฤกษ์จะพวกที่เป็นสีฟ้าด้วยนะพวกนี้จะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับไม่มั่นใจว่ามันสูงหรือต่ำนะเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนอ่ะเราก็จะทำการให้มันมาชนกันครับ เราจะให้มันชนกันแบบว่าข้างๆระบบสุริยะได้ดูด้วยนะครับว่า ระบบสุริยะของเรามันจะเป็นยังไงตรงนี้แล้วกันนะครับ เราจะต้องทำการให้มันชนกันโดยการที่ให้มันคงที่แบบนี้แล้วกด stop ไปก่อนสีฟ้าทั้งหมดนะ นี่สีฟ้ามัน ต้องซูมเข้าไปนะครับโอเคเราขอดูอุณหภูมิก่อนอุณหภูมิตรงนี้ 8,000 โหร้อนดวงอาทิตย์อีกนะยิ่งร้อนจะยิ่งเป็นสีฟ้านะครับอันนี้ดวงเล็กนิดเดียวเองสีอันนี้ออกขาวนะเอาฟ้าอย่างเดียวอู้อันนี้ดวงใหญ่มากอ่ะอันนี้ก็ดวงเล็กลงมาอันนี้ก็ดวงเล็กลงมาหน่อยอันนี้ก็ดวงปานกลางให้มันชนกันไปเลยนะสีฟ้าทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็ออกฟ้าเหมือนกันฟ้า ฟ้าฟ้า โอ้โหเยอะมากข้างล่างเต็มเลยกดไปกดไปปรับ ปรับโอ้โหอันนี้ก็ดวงใหญ่ปรับใหญ่ครับอีกปรับปรับน่าจะหมดแล้วนะเราลองมาดูกันน่าจะต้องเข้าไปดูข้างในนี่ฮะหลายชั้นด้านในก็จะมีดวงเล็กดวงน้อย สีฟ้าทั้งหมดนะครับดูด้านข้างก็ได้ นี่คือดาวเคราะห์สีฟ้านะครับประมาณสัก5 10 15 21 22 23 24 ดวงปะ24 ดวงที่เป็นดาวเคราะห์สีฟ้านะครับชนกันตรงนี้กดเพย์ 1 2 3เกิดซูเปอร์โนวาซ้ำซ้อนฮะซูเปอร์โนวาแบบซูเปอร์โนวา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 โอ้โหแล้วข้างนอกโอ้โหกลายเป็นขอบเขตสีฟ้าฮะเดี๋ยวผมกระตุกนี่ท่านผู้ชมด้วยความกระตุกเห็นขอบเขตสีฟ้าตรงนี้ว่านี่คือแรงระเบิดนะครับของแบบว่า ตอนนี้เกม frame rate เหลือ3นะครับแบบว่ามันกระตุกมากๆกระตุกแบบโคตรๆเป็นคอมกำลังจะระเบิดตอนนี้หน้าจอขาวล้วนเลยมองไม่เห็นอะไร frame rate เหลือ3อะเร่งความเร็วแป๊บให้มันพาไปเร็วๆสิโอเค โอเคโอ้โหเมื่อกี้แสงวับสีน้ำเงินตรงนั้นโอ้ โอเคตอนนี้น่าจะดีขึ้นโอ้โอ้เอาอยู่ดีซูเปอร์โนวาก็บึ้มขึ้นมาหนักกว่าเดิมตอนนี้ frame rate ยังเหลือ3อยู่เลยครับแบบว่า ขอบเขตซูเปอร์โนวามันแบบ นี่คือ ซูเปอร์โนวาที่เกิดจาก ดาวฤกษ์สีฟ้าทั้งเกมนะชนกันพร้อมกันทำให้ระบบสุริยะย่อยหายไปไหนไม่รู้ครับแต่ว่าความแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างนะครับอาจจะมองไม่เห็นอะไรมากมายเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ frame rate ตกและก็ค้างไปซะส่วนใหญ่นะครับและนี่คือความสวยงามที่เกิดขึ้นจากดาวเคราะห์สีฟ้าทั้งหมดในเกมชนกันหวังว่าจะสนุกกันนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงงานวิชาการได้เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นนะครับ Universe Sandbox มันบ้ามากสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเราจะมาทำอะไรที่มันบ้าๆกันก็อย่าลืมติดตามกันนะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยนะครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า